เฮ้ยลงไหนดี
ต้องลงตรงกลางแหละไม่มีอะไรให้ลงละ
เฮ้ยนี่ลงรถลงรถนี่กูมึงไม่ลงรถอ่ะกูลงกับมึงเลย เดี๋ยวฟัก
ไหนวะ
ลงมาแล้วนี่ไง มาแล้วขับไป
อ่ะ ยอด
ยอดขับดีๆขับดีๆ
เชื่อมั่นในการขับของกูได้เลยในจุดๆนี้
เฮ้ยเพื่อนอันนี้เพื่อนยึดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย เราเนี่ยสายบู๊
ต้องไปตายก่อนจ้ะ
ใช่แล้ว <laughs> โอ้ไม่มีคนเลย
ป๊าบ
ปึ๊บ ว้าว
อ่ะติ๊บหนึ่งที
ไม่มีใครเลย อุ้ยไอเอ้ากูไม่กูตายเลย
เฮ้ยสไนป์เหรอ
<laughs> กูตายเลยอะไรวะโอ้โดนทีเดียวบึ้ม
ปล่อยให้กูอยู่ตรงนี้คนเดียวเลย
มาแล้วมาแล้วนี่อยู่หลังมึง
ยิงทะลุด้วยเหรอ
นี่ต้องปืนนี้ไว้เกม นี่ปืนยิงต่อสู้อากาศยาน
ยิงอากาศอะ ไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้โห
ไหน กู
นี่เรียบร้อยสองตัว
ยิงบังเกอร์ตัวเองพังทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงฮอยิงเครื่องเว้ย
กูว่าวันนี้มึงไม่น่าจะยิงโดนนะ
เฮ้ยโดนดิโหได้ไปตั้งหลายแต้มแล้ว ใช่ไหมเกม
ใช่แล้วใช่เหรอ ทำไมมึงเป็นคนยิงมาถามกูล่ะ
<laughs> ทำไมมึงไม่ตายวะ บุกดีกว่าโห ยืนอยู่เฉยไม่มันหรอก
เออ
เกมมาขึ้นรถกับกูเร็ว อุ้ยโอ้โหใครยิงชี้สไนยิงกูเดี๋ยวก่อน
ขับมารับพี่เด็ก
โอ้ เสื้อฝีมือในการขับกูได้เลย มาแล้วโอ้โหกูจะตายแล้ว
โอ้โห
เลือดกูเหลือ 4 เดี๋ยวเลือดเหลือ4เลือดเหลือ4เลือดเหลือ4มี
โอ้โห
medic อยู่แถวนี้ไหม มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ไปไปไปเฮียมีรถถังตรงจุดดีโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหโอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนบั๊ก
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ เฮ้ยมันกลไอ้นี่ว่ะมันกลพันนัดว่ะ
โดนพันนัด
เออกลพันนัดว่ะ โคตรเฮฟวี่กัน เฮ้ยไม่กูลงมึงไม่ได้วะเกม
กูตายไง
เอามึงตายเหรอ
ถามแปลกๆเออ ถามแปลกๆทำไมลงกูไม่ได้
ไปลงจุดไหนดี
กูลงเนี่ยกูลงรถไปละ
ได้ลงด้วยกูนี่เป็น medic ดีกว่า ช่วยบีบแต่ไล่แปน
กูว่าเดี๋ยวเราจะทัน ยิงไม่ได้
เอา หายเอารถหาย
เออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็หายไปงง
ฟัก รถหายเฉย ไปครับหัวหน้า มึงติดดาวเนี่ยมึงต้องนำ อุ้ย
ได้เลย
ตูมตาม
กูจะนำพาเราไปตาย
อุ้ยขวาขวาขวา ขวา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  ไหนวะ
เรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วกูก็ตายตาม
อุ๊ยกูตายละ ไหนวะกูยังไม่ได้ยิงใครเลยมองไม่เห็น
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ กูขับเอง
ไหนนี่เหรอจะไป
ยิงให้ดีแล้วกันนะ
มึงอย่าขับชนกำแพงนะเดี๋ยวแม่งหาย
<laughs> เชื่อมั่นได้เลย
แม่งบัก เฮ้ย snipe อยู่นู่น snipe อยู่นู่น
โอ้ยทางขวานี่อะไร
11 นาฬิกา snipe ไว้11 นาฬิกา
ไออยู่นู่นของมึงนี่อยู่ตรงไหน
เอ้ยนี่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 ชนชนขับชนมันขับชนมันตายวะตายวะ
ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ
ควันก็เยอะไปไหนเนี่ย ออกเอ้ย
ยิงนี่ยิงนี่เออ
ยิงอยู่มึงขับดีๆมึงขับเฉยกูมันกดกล้องไม่ได้ เอาตายแล้วตายแล้ว อุ้ยโห
ได้
ใครแม่ง
เอ้ย11 10 10 10 10 10 นาฬิกา
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหขับเลยมาได้ไงวะ
ชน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  ชน แม่งยิงยากจังวะ โอ้ยระเบิดระเบิด ยอดไปเลย ยอดไปเลย อุ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงไปทางไหนวะเดี๋ยว
เดี๋ ยว
ไปไปจุด G จุด G เฮ้ยหรือ C ดีวะ เฮ้ยไป E ไป
เฮ้ย
E ดีกว่าเกมมาไป E ดีกว่าไม่ค่อยมีคน ไป E ดีกว่า
เนี่ยรถจะพังอยู่แล้ว
เฮ้ยเราไปถึงเดี๋ยวไปแคมป์อยู่ที่นั่นเฮ้ย ตกใจอ๋อมีคนขึ้นมา ลุยลุยลุย
น่าจะมีคนยิงเออยู่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นไกลๆเลยนะตรงนู้นน่ะตรงป้อมอ่ะตรงป้อมตรงป้อม
ไอ้เนี่ยก่อนตรงป้อมเอ้ย
เฮ้ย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 กูลง
เอ
ลงไม่ทันกูลงไม่ทัน
อ ตรงป้อมนี่ไงตรงป้อม เฮีย มีรถถังอยู่คันหนึ่งเย็ดแบบ
กูยังฆ่าใครไม่ได้เลย
ขอกระสุนหน่อยเฮ้ยขอกระสุนหน่อย
ไม่ให้ ทำไงก่อนเวลาขอของคนทำไงทำไง
ขอโทษครับ
เอาดีมากเอาไป
ขอบคุณครับขอโทษครับ
เฮ้ยนี่มีกล่องพยาบาลด้วย เฮ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยมีคนแท็กมีคนแท็ก อุ้ยทหารม้าว่ะทหารม้าทหารม้าตายตาย
ตกมาตายไปแล้ว
ไปขี่เองเหรอเว้ย ขี่เองเหรอ แต่ ทหารม้านี่เป็นอะไรที่โคตรโอพี
ม้าโอพี
ปืนโคตรแรง
ม้าโอพีแม่งถึกกว่าคนอีกกูไม่เข้าใจ
นี่แหละมึงขึ้นหินแล้วมึงลองขึ้นไปดิ
เอ้ยได้นี่หว่าเอาแย่ขึ้นมาได้เฉย
เอาเฮียมึงลอยกันนะ
เดี๋ยว
ขึ้นนี่ขึ้น เฮ้ย
ไป let's go
ไปไปโอ้สุดยอด
โอ้ยอดเลย
อ๋ออย่างเท่ลุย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  โอ้เท่ว่ะไปไปโหโคตรแจ่ม
โอ้ก็
เอา เอาเอาล่วง
ล่วง
จากไหนวะข้างบนเหรอ
บนเขา
อุ้ยอุ้ยข้างบนเขาก็เฮียอยู่นี่เลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหหลายตัวด้วยหลายตัวด้วยโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้นี่เงิบเลยไง
ฟันฟันหนึ่งคิวหนึ่งคิวเฮ้ยนั่นไงนั่นไงอ้าว
เจอกันจุด F เจอกันจุด F
นั่นอีกหนึ่งคิวโหแบบโคตรโกงแม่งฟันทีเดียวตาย ลุยลุยไง ม้าอะไรไต่เขาได้ว่าแม่งโคตรเท่เลย
เออกูเห็นมึงอยู่บนเขาแล้ว
มาลงตรงกูไหม
กูลงไม่ได้ม้ามันลงไม่ได้ตรงมึงอะ
อะไร
ขึ้นมาอยู่มึงลงมา
เฮ้ยเจอหวัดดีนาย อ้าวยืนอยู่หลังยังไม่รู้ตัวอีก ยังไม่รู้ตัวอีกยังเนี่ยแบบม้าศึก โคตรเทพ
เดี๋ยวทำไมรถ่ถังไล่หลัง
นี ดูแบบฝ่าเว้ยอ่ะยิงไม่โดนหรอกดูแบบเนียนเนี่ยอุ้ย
โคตร
ไม่โดนก็เหี้ยละ
นี่ไงยิงไม่โดนหรอก
ไม่เทิร์นก็เอ้าบิน เครื่องบินยิงกูบินเลยไอ้เกมอยากขับเครื่องบินนะเกม
มึงขับเลย
มาลงเครื่องกูเร็ว
เชื่อมั่นในความสามารถ
กูลง กูได้เครื่องบินแล้วมาลงเครื่องกูเร็วมึงตายเร็ว
กูตายแล้วเนี่ย กูทำไมกูเกิดไม่ได้กูเกิดบนเครื่องบินมึงไม่ได้เครื่องบินมึงมันเป็นประเภทที่ขี่ได้ป่ะอ่ะได้
ได้สองคนนี่ไงอ่ะ
ไปจัดไป
ไปตรงไหนดี จุด E ว่ะจุด E ลุย
นำเลยเต็มที่
อ๋อ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 พังพังพังโอ้โหอะไรวะ
นี่ความสามารถการขับเครื่องบินนี่แค่นี้เหรอ
โอ้โห เฮ้ยมันยิงกูง่าย
ไปมีอีกลำนึงให้มึงได้เล่นละ
ไอ้มีอีกลำอีกลำเฮ้ยอันนี้เอาอุ้ย bomber ช้าว่ะต้องคันเดิมเลยแหละ ทิ้งระเบิดเครื่องบินทิ้งเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้เราไปทิ้งระเบิดมาเลยเว้ยเราอ้อมหลังอ้อมหลัง
ออมหลังเนี่ยตีจากด้านหลัง
อ้อมหลังอ้อมหลัง แบบกลยุทธ์ของขงเบ้งใช่วะ
ใช่เหรอ
ใช่ต้องใช่แล้ว
กูว่าของเบ้งไม่ได้กล่าวไว้แต่ตอนนี้มีเครื่องบินไล่หลังเราอยู่ลำหนึ่ง
นี่กูทิ้งระเบิดลงไปแล้วกูเนี่ยกล่าวไว้ ขงเบ้งไม่ได้กล่าวกูกล่าวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบชน
มึงทิ้งโดนจุดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกูเชื่อว่าในการขับเครื่องบินของมึงได้ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ใครนี่ใคร ดูด้วยนี่ใครแบบเดี๋ยวดูเฉี่ยวตึกให้ดู
เดี๋ยว
นี่มาแล้วยิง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 โอ้ย
บินข้างหน้ามึง โอ้โหนี่ทำไมมันไล่กันขนาดนี้วะ
ไอ้ข้างๆนี่เพื่อนเราปะเนี่ยใช่วะหรือไม่ใช่
เพื่อนหรือศัตรูวะ
เฮ้ยศัตรู ชัวร์
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
นั่นน่ะสิยิง
คือแบบกูว่ายิงโดนแล้วนะ
หายไปไหนละ หายไปไหนวะ
นั่นเด็กหายไปไหนแล้ววะ
ทิ้งระเบิดก่อน ปิ้วเอาเฮ้ยกดผิดกดผิดกูลงจากเครื่อง
ไอ้เหี้ย
กดผิด
โอ้ยบ้า
เฮ้ยเกม ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ไอ้บ้า
ลงมาเร็ว
โอ้ยตาย
อ้าว
แม่งลงถึงพื้นแม่งโดน
เจอคนเฮ้ยมันไม่ตายวะไม่ตายไม่ตายเหรอขอจ้วงใหม่แอะ จ้วงเสร็จตาย
โอ้ยบ้า
กูกดผิด
มึงลงมาไม่บอกกูก่อนเลยไอ้เหี้ย
กูบอกว่ากด
มึงอยู่ๆมึงลงเนี่ย
เกมมึงอยู่ไหน
กูลงตรงตำแหน่งมึงไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
กูยังไม่เกิดเลย
เห็นละ
นี่มาแล้ว scope snipe อู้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 ลงมาปุ๊บตายปั๊บ
ใจเย็นเพื่อน
ลงมาปุ๊บเฮ้ยโอ้โห hero never die โอ้ยเฮ้ยเอาไงกับมันดีวะไอ้คันเนี่ย
ยอด แต่ว่ามึงอาจจะตายได้อีกนะไอ้เหี้ยมา
นี่ ยิงแฟดอัดมันยิงแฟดอัดยิงแฟดอัดมัน
เดี๋ยวไอ้อัดของมึงอะคืออัดของอัดโดนกูไงประเด็น
เอาเหรออุ้ยกูตาย ฮิวกูที ฮิวกู
โธ่ เอ้ย
ฮิวกูที
เอ้าแล้วมึงวับไปไหน
นี่อยู่นี่ว้าไปไหนล่ะ เอาแล้วมึงจิ้มอะไรนะกูเห็นมึงจิ้มดิน
เดี๋ยว
เดี๋
ทำไมตัวมึงวับวับไปไปมาวะ
ยวกูอยู่นี่ กูอยู่นี่อ้าว
เดี๋ยว
โห มึงช่วยกูไม่
กูจิ้มแล้วแต่มันวับไปวับมา
มึงช่วยกูไม่ทันเสียใจ
โอ้ยไอ้แฟดไอ้ flare ของมึงนี่ก็โคตรขาวใส่หน้ากู
ไหนแบบเนี้ยเหรอ
โคตรเออ
อุ้ยมันมาอีกอะ มันบู๊อย่างว่าไอ้คันเนี้ย ถ้ามายิงโดนแต่กู
บางทีอยู่ๆเราก็เหลือแค่จุดเดียวคืออะไรวะ
คือเรากำลังพ่ายแพ้
อ๋อเดี๋ยวดิคำว่าพ่ายแพ้ไม่มีหรอก เมื่อมีรถไฟ
มีแต่แพ้พ่ายฮะ
มีแต่แพ้พ่าย เอาที่สบายใจเลยนะ
เกมขับรถมารับกูหน่อย
รับบ้าอะไรสู้อยู่
โอ้ยเฮ้ยมีรถข้างหลัง แบบไอ้เหี้ยนั่งได้สองคนโคตรแย่งกันนะเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยนั่นแหละนั่งโอ้โหสุดยอด คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะนาย
เขาว่าคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเอง
อ้าวไอ้เชี่ยมันยืนอย่างนี้เลยอ่ะเย้เก้ได้ด้วย แล้วทำไมกูยิงไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว เกมปืนกูบั๊กกูยิงไม่ได้
มันยิงได้เว้ยแต่แค่ไม่เห็นลูกปืนเปล่า
ไม่มันไม่ลดเลยเว้ย
เฮ้ย รถไฟมาแล้วแบงค์
ไหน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  เร็ว ย่อรออยู่ เฮ้ยเฮ้ยสายย่อสายย่อ
ยังไงนะ
ไปด้วย ไปด้วย ด้วยดิ เฮ้ยเกมกูมายืนอยู่บนรถไฟแล้วสุดยอดปะล่ะ
ยอด
ขึ้นมาได้ไงวะชิบหาย
อารมณ์เดียวกับม้าขึ้นมาได้ยังไงวะ
โอ้แบบสุดยอดไปเลยโหเท่าสไนมานะ
ซ้าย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 
ไหนไหนนั่นนั่น โอ้โห ไม่ตายเลย กูนี่แบบโคตรเป้านิ่ง โคตรเนียนอ่ะไม่มีใครเห็นเนียนปะล่ะ จึกจึกจึก
เฮ้ยตรงจุดจีมีอยู่ตัวหนึ่งแบงค์ยิงนี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ มันยิงยากมากอะปืนแม่งอยู่บนรถไฟแล้วแม่งสั่น เฮ้ยนั่นไง นั่นไงกูได้คิวเว้ย
ไปแล้วนะถอยแล้วนะ
เฮ้ยกูอยู่ล่างรอกูด้วยขับชนกูที
โอ้โหแบงค์
ขับชนกูที เร็วขับชนกูหน่อย
ไอ้เหี้ยเร็วๆชนบ้าเลยวะเดี๋ยว
ขับชนกูดิ ตามเนี่ย เอ้ยอื้อ เอาใหม่เอาใหม่ เอา what the what เอากูวับ
ทำไมมึงไปยืนตรงนั้นวะ
กูวับกูวับ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแพ้
เฮ้ยรอด้วย รอเลย กูต้องเดินเนี่ยนะ
เออต้องเดินครับถูกต้องแล้ว
บ้าเอ้ยยิงทิ้งยิงทิ้งอ้าวมีคนสละยาน ได้สละเรือ ชิดูฮอแม่งหมุนโคตรเท่ แหมมีใครสนใจขึ้นรถกับพี่ไหมครับ รถคันนี้ราคาประมาณ59ล้านบาทได้
อืมให้การหลังได้
แบบขับชนกำแพงก็ไม่พัง แค่หายไปเลย อยู่บนรถไฟมันไม่เฟี้ยวพอ ต้องมาแบบอยู่ข้างล่าง สายแข็งเลย เฮ้ยหวัดดีนายหวัดดีนายหวัดดี มันยิงไม่ได้อ่ะอยากยิงอ่ะ <laughs> อยากยิงอ่ะเพื่อน
เราต้องเป็นผู้เสียสละไง
อุ้ย เนี่ย
เดี๋ยวแล้วนี่จะไปไหนเนี่ยเดี๋ยว
พามาส่ง ไปขี่ม้าแล้ว
มึงขับเลยเดี๋ยวมึงขับเลยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อดเลยจะขี่ม้าหน่อย เดี๋ยวไปลงเครื่องบินแล้วก็โดดร่มลงมาไว้แบบโชว์เหนือโชว์เหนือ เฮ้ยโหลงมาถึงได้บู๊เลยเว้ย โอ้โอ้โอ้จะตายเอาเครื่องบินบึ้มอีกแล้วกูเพิ่งเกิดนะเนี่ย รู้สึกเศร้าใจ แหม GG แล้วอ่ะ G แล้ว
เออโธ่ชนะ
บ้าอะไร defense เนี่ย
อ๋อโทษ
โถ่เอ้ย